สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
รอบหน้าพวกเรามาปลูกข้าวพันธุ์พื้นนุ่มกันดีกว่า
มันจะนุ่มเหมือนผิวน้องไหมพี่
ทะลึ่ง
ข้าวพื้นนุ่มคือข้าวเจ้าที่มีปริมาณอะมิโลสไม่เกิน20%หุงแล้วจะนุ่ม เหนียว ที่สำคัญยังเป็นที่ต้องการของท้องตลาดอีกด้วยนะ
ดีขนาดนั้นเชียว
เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ชลประทานภาคกลางบ้านเรา มีทั้งพันธุ์พิษณุโลก 80 กข 21 กข 79
จะหาพันธุ์ข้าวจากที่ไหนอะพี่
นี่เลย กรมการข้าว
กลับมาในช่วงนี้นะคะยังมีองค์ความรู้รวมไปถึงเคล็ดลับดีๆในการทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะโดยเฉพาะให้ตอบโจทย์ค่ะตามความต้องการของตลาดของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นด้วยส่วนจะมีข้อมูลอะไรบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เกษตรมีดีมาแล้วค่ะ วันนี้จะพามาชมอีกหนึ่งอาชีพที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อย นั่นก็คืออาชีพปาดตาลค่ะ ที่นอกจากจะต้องอาศัยความชำนาญแล้ว ยังต้องมีความซื่อสัตย์และเป็นอาชีพที่สร้างรายได้เป็นอย่างดี ที่สวนนันทิกุลสวนมะพร้าวน้ำหอมของตำบลดอนไผ่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี พี่ธวัชชัยสังทองเล่าว่า ตนเริ่มเรียนรู้และทำอาชีพปาดตาลต่อมาจากคุณพ่อ นับรวมปัจจุบันก็เป็นเวลามากกว่า 20 ปีแล้ว ในทุกวันไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นเช่นไร แต่ทุกเช้าเวลาประมาณ 4 นาฬิกา ตนและภรรยาก็จะต้องมาทำหน้าที่ปาดตาลค่ะ หลังจากที่ต้นมะพร้าวมีอายุได้ 1 ปี 7 เดือน ก็จะเริ่มออกดอกหรือที่เรียกกันว่าจั่นหรืองวง เกษตรกรก็จะหารายได้จากต้นมะพร้าวด้วยการขายน้ำตาลมะพร้าว เนื่องจากในช่วงแรกของมะพร้าวจะให้ผลผลิตออกมาน้อยทลายหนึ่งจะมีเพียง 2-3 ลูกไม่คุ้มค่า ทางเจ้าของสวนก็จะว่าจ้างให้ตนเข้ามาปาดตาล เอาน้ำตาลมะพร้าว ซึ่งจะมีมูลค่าที่สูงมากกว่าค่ะ
ตอนหน้าหนาวนี่ก็คือจะได้เต็มที่เพราะวัวมันออกเยอะ เพราะอากาศมันเย็นนะครับมันจะออกดีกว่าเยอะหน้าร้อนก็คือว่าวัวมันไม่ค่อยจะมีน้ำตาลเยอะสักเท่าไหร่ก็คือว่าต้องปาดให้วัวมันพอดีอะครับพอดี ถ้าอ่อนได้ก็โอเคเลยครับ เพราะว่ามันจะออกเยอะผมนี่ก็คือตี 4ครับมาตี 4ก็จะเสร็จประมาณสัก 10 โมงเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็อยู่ที่ 3 โมงครึ่งยันก็ประมาณสัก2 ทุ่มก็ที่ผมปาดอยู่นี่มันก็เกือบ300ต้นก็ค่อนข้างดีครับวันหนึ่งก็ตก 1,000 กว่าบาท
ด้านคุณณัฐพล นันทิกุลอายุ 45 ปีเจ้าของสวนมะพร้าวเปิดเผยว่าตนได้ปรับเปลี่ยนสวนละมุดมาเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมบนเนื้อที่ 39 ไร่มาแล้วประมาณ 5 ปี เนื่องจากเห็นว่ามะพร้าวน้ำหอมให้รายได้ที่ดีกว่าในขณะที่การดูแลไม่ยุ่งยากทว่าในช่วงประมาณ 5-6 ปีแรกของการปลูกมะพร้าวน้ำหอมจะยังไม่มีผลผลิตให้เก็บหรือถ้ามีผลที่ได้ก็จะยังไม่สมบูรณ์ในระหว่างนี้ชาวสวนมะพร้าวจะนิยมปาดตาลสร้างรายได้โดยจะมีมือปาดตาลอาชีพมารับจ้างซึ่งในแต่ละเดือนตนก็จะมีรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วประมาณ 20,000 บาทสำหรับน้ำตาลใสที่ได้ก็จะมีพ่อค้ามารับซื้อที่หน้าสวนเพื่อนำส่งให้กับโรงงานผลิตน้ำตาลมะพร้าวและน้ำตาลสดบรรจุขวดต่อไปค่ะ
การทำน้ำตาลจะได้เป็นอาทิตย์แล้วก็ได้เป็นทุกวัน ปาด1วันทั้ง2รอบเช้ากับเย็น ส่วนใหญ่จะเก็บรอบเช้าเป็นส่วนใหญ่เพราะโรงงานจะมาเก็บรอบเช้า เข้าโรงงานแล้วก็ทำน้ำแปรรูปเป็นกลุ่มทางโรงงานทาง ท่าคากับแถวสมุทรสาครครับคือแปรรูปบรรจุขวดส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งทำเป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึก
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเที่ยวชมสวนมะพร้าวน้ำหอมชาวดำเนินสะดวกและอาชีพป่าตาลซึ่งหาชมได้ยากก็สามารถติดต่อไปได้ที่สวนมะพร้าวน้ำหอมของคุณณัฐพลได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เกษตรมีดีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามการจัดตั้งศูนย์รับส่งสินค้าให้กับเครือข่ายสหกรณ์นะคะเป็นศูนย์กระจายสินค้าและจำหน่ายสินค้าให้กับสหกรณ์ทั่วประเทศด้วยช่วงหน้ากลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ